สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่เหตุการณ์สำคัญในอดีต ที่เป็นบทเรียนล้ำค่าให้กับคนในปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แต่ผลกระทบและความหมายของมันยังคงอยู่ และเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย รอยจารึกแห่งกาลเวลา เหตุการณ์สำคัญที่โลกต้องจดจำ พลิกหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่โลกไม่เคยลืม จากอดีตสู่ปัจจุบัน บทเรียนที่โลกต้องเรียนรู้ เปิดแฟ้มประวัติศาสตร์ ไขปริศนาเรื่องจริงที่โลกอยากรู้ เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ เรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ ความจริงที่ถูกบันทึก เหตุการณ์สำคัญที่โลกต้องจดจำ วันนี้เราอาจจะมองย้อนกลับไปและถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้หรือยัง หรือว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับอดีต เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีต มาร่วมกันเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และเรื่องเล่าต่างๆ มานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ขอเสนอ เรื่อง การจมของวิลเฮล์ม กุสต์ลอฟ เรือสู่นรก วันที่ 30 มกราคม คศ 1945 เรือวิลเฮล์ม กุสต์ลอฟ เดิมเป็นเรือสำราญหรูของนาซี ถูกเปลี่ยนเป็นเรือขนส่งทหารและผู้ลี้ภัยกว่า 10,000 ชีวิต เพื่อหนีการรุกของกองทัพโซเวียตในปรัสเซียตะวันออก แต่ในคืนที่หนาวเหน็บของทะเลบอลติก เรือถูกโจมตีด้วยตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำโซเวียต S-13 นำไปสู่การจมลงอย่างรวดเร็ว และการสูญเสียชีวิตกว่า 9,000 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก เรื่องราวนี้ติดตามชีวิตของมาเรีย หญิงสาวผู้ลี้ภัยที่หวังพาครอบครัวไปสู่ความปลอดภัย แต่ต้องเผชิญโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันลืม มาเรียหญิงสาวชาวเยอรมันวัย 28 ปี พาลูกชายวัย 5 ขวบ แฮร์มัน และน้องสาว ลีเน็ต ขึ้นเรือวิลเฮล์ม กุสต์ลอฟที่ท่าเรือโกเทนฮาเฟิน ปัจจุบันคือกดิเนียโปแลนด์ ในวันที่ 30 มกราคม 1945 ท่ามกลางความโกลาหลของผู้ลี้ภัยนับหมื่น ที่หนีการรุกของโซเวียต เรือที่เคยเป็นสัญลักษณ์ ของความสุขผ่านพลัง Strength Through Joy ถูกยัดเยียดด้วยผู้คนเกินกว่าความจุ 1,500 คนถึง 7 เท่า มาเรียรู้สึกถึงความหวังเมื่อเรือเริ่มออกเดินทาง เรือแล่นผ่านทะเลบอลติกที่หนาวเย็น อุณหภูมิต่ำกว่า-10 องศาเซลเซียส มาเรียและครอบครัวนั่งแออัดในห้องโถง ที่เคยเป็นสระว่ายน้ำของเรือสำราญ กัปตันทั้งสี่โต้เถียงกันเรื่องเส้นทาง บางคนอยากเปิดไฟเพื่อหลีกเลี่ยงการชน แต่บางคนกลัวเรือดำน้ำศัตรู ผู้โดยสารเริ่มผ่อนคลาย บางคนร้องเพลงเยอรมันเก่าๆ แต่ความเงียบนั้นถูกขัดจังหวะด้วยความรู้สึกไม่ดีของมาเรีย มาเรียรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ลูกชายของเธอร้องให้ผู้คนกรีดร้องและวิ่งไปยังดาดฟ้า ความโกลาหลเริ่มต้นขึ้น เรือเอียงหนักภายใน 20 นาที มาเรียพยายามพาแฮร์มันและลีเน็ตไปยังเรือชูชีพ แต่พบว่าเรือชูชีพมีไม่เพียงพอและถูกน้ำแข็งเกาะ เธอเห็นคนถูกเหยียบตายในความโกลาหล และได้ยินเสียงเด็กๆร้องหาแม่ น้ำเย็นจัด เริ่มท่วมเข้ามา มาเรียตัดสินใจกระโดดลงทะเลพร้อมลูกชาย โดยฝากลีเน็ตไว้กับคนแปลกหน้า มาเรียและแฮร์มันลอยอยู่ในน้ำเย็นจัด เธอพยายามพยุงลูกชายไว้ แต่ความหนาวทำให้ร่างกายชา เรือที่ 36 มาถึงและช่วยคนบางส่วน แต่ไม่ทันมาเรีย เธอเห็นแฮร์มันหมดสติ และในที่สุดปล่อยเขาไปกับคลื่น ตัวเธอเองเริ่มจมลงขณะที่ได้ยินเสียงร้องไห้จากระยะไกล เรือจมลงอย่างสมบูรณ์ใน 70 นาที ผู้รอดชีวิต 1,252 คนถูกช่วยขึ้นฝั่ง แต่กว่า 9,000 ชีวิตรวมถึงลีเน็ตสูญหายในทะเล เรื่องราวของวิลเฮล์ม กุสลอฟถูกปกปิดในโซเวียตและเยอรมนีตะวันออกเป็นเวลานาน มาเรียกลายเป็นเพียงชื่อหนึ่งในความทรงจำของผู้รอดชีวิต เรื่องจบด้วยคำถามว่าโศกนาฏกรรมนี้ เป็นอาชญากรรมสงคราม หรือความโหดร้ายของสงคราม สาเหตุที่การจมของวิลเฮล์ม กุสลอฟที่แท้จริงคืออะไร และปัจจุบันซากเรืออยู่ที่ไหน การจมของเรือวิลเฮล์ม กุสลอฟเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ที่เกี่ยวข้องกับบริบทสงครามโลกครั้งที่สองและการตัดสินใจที่ผิดพลาด สาเหตุที่แท้จริงสามารถสรุปได้ดังนี้ สาเหตุหลัก การโจมตีด้วยตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำโซเวียต วันที่ 30 มกราคม คศ 1945 เรือวิลเฮล์มกุสลอฟถูกโจมตีโดยเรือดำน้ำโซเวียต S-13 ซึ่งบัญชาการโดยกัปตันอเล็กซานเดอร์ มาริเนสโก ตอร์ปิโด 3 ลูกจากทั้งหมด 4 ลูกที่ยิงออกมา ลูกหนึ่งขัดข้อง ส่วนลูกที่เหลืออีก 3 ลูก เข้าตีเป้าเรืออย่างแม่นยำ ลูกแรก ระเบิดที่หัวเรือทำลายส่วนควบคุมและทางหนี ลูกที่ 2 ระเบิดที่กลางลำใกล้สระว่ายน้ำที่ผู้ลี้ภัยแออัดอยู่ ลูกที่ 3 ระเบิดที่ห้องเครื่องยนต์ทำให้เรือสูญเสียพลังงานทั้งหมด การโจมตีนี้เกิดขึ้นในเวลา 21 นาฬิกานาทีในทะเลบอลติก และเรือจมลงภายใน 70 นาที การขาดการป้องกันที่เพียงพอ เรือวิลเฮล์มกุสลอฟขาดเรือคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ แม้จะมีเรือพิฆาตโลหรือเลเวอร์ และเรือตอร์ปิโด T-36 อยู่ด้วย แต่การตรวจจับเรือดำน้ำล้มเหลว เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย และความไม่พร้อมของอุปกรณ์ การตัดสินใจที่ผิดพลาดของกัปตัน กัปตันทั้ง 4 บนเรือ กัปตันหลักฟริดริชเพเทอร์เซน และเจ้าหน้าที่ทหารเรือมีความขัดแย้งในการตัดสินใจ การเปิดไฟเพื่อหลีกเลี่ยงการชนเรืออื่นในทะเลที่มืดมิด พวกเขาตัดสินใจเปิดไฟนำทาง ซึ่งทำให้เรือกลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับเรือดำน้ำศัตรู เส้นทางที่เสี่ยง แทนที่จะเลือกเส้นทางชายฝั่งที่ปลอดภัยกว่า เรือเลือกเส้นทางในทะเลเปิด ซึ่งอยู่ในเขตที่เรือดำน้ำโซเวียตเฝ้าสังเกตอยู่ การบรรทุกเกินพิกัด เรือถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 1,500 คน แต่ในวันนั้นบรรทุกผู้ลี้ภัยและทหารกว่า 1,500 คน ตัวเลขประเมินจากบันทึก การแออัดนี้ทำให้การอพยพในยามฉุกเฉินแทบเป็นไปไม่ได้ และเพิ่มความสูญเสียอย่างมาก สภาพอากาศและทะเลที่โหดร้าย ทะเลบอลติกในคืนนั้นหนาวเย็น -10 ถึง -18 องศาเซลเซียส มีลมแรงและน้ำแข็งลอยอยู่ ผู้ที่กระโดดลงน้ำหรือหนีลงเรือชูชีพ ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากภาวะตัวเย็นเกิน ไฮโปเทอร์เมีย ภายในไม่กี่นาที ปัจจัยสนับสนุน บริบทสงคราม เหตุการณ์เกิดในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่กองทัพโซเวียตบุกปรัสเซียตะวันออก เยอรมนีพยายามอพยพพลเรือนและทหารอย่างเร่งด่วน แต่การวางแผนขาดประสิทธิภาพ ความล่าช้าในการช่วยเหลือ แม้เรือกู้ภัยเช่น T-36 และเรืออื่นๆ จะมาถึงแต่ช่วยได้เพียง 1,252 คนจากผู้โดยสารทั้งหมด เนื่องจากเวลาและสภาพที่เลวร้าย สรุปสาเหตุที่แท้จริง สาเหตุหลักคือการโจมตีด้วยตอร์ปิโดจาก S-13 แต่โศกนาฏกรรมนี้เลวร้ายยิ่งขึ้นจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกัปตัน เช่นการเปิดไฟและเลือกเส้นทางเสี่ยง การป้องกันที่อ่อนแอและการบรรทุกเกินพิกัด ทำให้เรือที่ควรเป็นความหวังของผู้ลี้ภัย กลายเป็นหลุมฝังศพใต้น้ำ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 9,000 คน ซึ่งมากกว่าการจมของไททานิกถึง 6 เท่า ขนาดของเรือวิลเฮล์มกุสลอฟ เรือวิลเฮล์มกุสลอฟถูกสร้างขึ้น ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Kraft durch Freude KDF หรือความสุขผ่านพลังของนาซี ซึ่งออกแบบให้เป็นเรือสำราญสำหรับชนชั้นแรงงานเยอรมัน ขนาดและรายละเอียดของเรือมีดังนี้ ความยาว 208.5 เมตร เทียบได้กับความยาวของสนามฟุตบอล 2 สนามครึ่ง ความกว้าง 23.5 เมตร กว้างพอที่จะมีดาดฟ้าหลายชั้น และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ความสูงประมาณ 56 เมตร จากท้องเรือถึงปล่องควัน มีทั้งหมด 5 ชั้นรวมดาดฟ้า น้ำหนักระหว่าง 25,484 ตัน เป็นเรือขนาดใหญ่ในยุคนั้น แต่ไม่ถือว่าใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับเรือเดินสมุทรสมัยใหม่ ความจุปกติออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ 1,463 คน รวมลูกเรือ มีห้องโดยสาร 500 ห้อง ห้องอาหาร ห้องเต้นรำ สระว่ายน้ำในร่ม และโรงภาพยนตร์ เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 เครื่องกำลัง 9,500 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 15.5 นอต ประมาณ 28.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะเด่น เดิมเป็นเรือสำราญสีขาวหรูหรามีปล่องควันเดี่ยวและดาดฟ้ากว้าง ในช่วงสงครามถูกทาสีเทาเพื่อใช้เป็นเรือทหารและเรือพยาบาล ก่อนจะกลายเป็นเรืออพยพ ในวันที่จม 30 มกราคม 1945 เรือบรรทุกผู้คนเกินพิกัดถึง 1,500 คน ซึ่งมากกว่าความจุปกติเกือบ 7 เท่า ทำให้เกิดความแออัดและขาดแคลนอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างรุนแรง ปัจจุบันเรือวิลเฮล์มกุสลอฟอยู่ที่ไหน เรือวิลเฮล์มกุสลอฟจมลงในทะเลบอลติกและซากเรือยังคงอยู่ใต้น้ำจนถึงปัจจุบันสถานที่ตั้งและสภาพมีดังนี้ ตำแหน่งอยู่ในพิกัดใกล้ชายฝั่งโปแลนด์ ห่างจากเมืองลีบาประมาณ 19 ไมล์ทะเล 35 กิโลเมตร อยู่ในเขตน้ำลึกของทะเลบอลติกทางเหนือของแหลมเฮล ความลึก ซากเรืออยู่ที่ความลึกประมาณ 44-47 เมตร ถือว่าไม่ลึกมากทำให้สามารถเข้าถึงได้โดยนักสำรวจใต้น้ำที่มีประสบการณ์ สภาพปัจจุบัน เรือแตกออกเป็นสองส่วนหลัก ส่วนหัวเรือและส่วนท้าย เนื่องจากแรงระเบิดของตอร์ปิโดและการจมลงอย่างรวดเร็ว โครงสร้างส่วนใหญ่ยังคงมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ในช่วงแรกหลังจม แต่ปัจจุบันถูกกัดกร่อนจากน้ำเค็มและกระแสน้ำ มีซากสิ่งของเช่นเสื้อผ้าเด็ก รองเท้า และของใช้ส่วนตัวกระจัดกระจายรอบๆ ซึ่งเป็นหลักฐานของโศกนาฏกรรม ซากเรือถูกปกคลุมด้วยตะกอนบางส่วน และมีตาข่ายประมงเก่าพันอยู่จากเรือที่ผ่านไปมา การเข้าถึงและการปกป้อง ซากเรือถูกจัดให้เป็นหลุมศพสงคราม โดยรัฐบาลโปแลนด์เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตกว่า 9,000 คน การดำน้ำสำรวจต้องได้รับอนุญาตพิเศษ จากทางการโปแลนด์และห้ามนำสิ่งของใดๆขึ้นมาเพื่อเคารพผู้เสียชีวิต นักสำรวจและนักประวัติศาสตร์ เช่นโรเบิร์ตบัลลาร์ดผู้ค้นพบไททานิก เคยบันทึกภาพซากเรือแต่ไม่มีการยกขึ้นมา เหตุผลที่ไม่ยกซากเรือ ความลึกและสภาพที่ผุกร่อนทำให้การกู้เรือมีความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายสูง การเคารพผู้เสียชีวิตเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ซากเรือถูกทิ้งไว้ใต้ทะเล ขนาดของวิลเฮล์ม กุสต์ลอฟ สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของนาซีในยุคแรก แต่การจมลงของมันเผยให้เห็นความล้มเหลว ในการปกป้องชีวิตผู้คนปัจจุบัน ซากเรือยังคงเป็นอนุสรณ์เงียบใต้ทะเลบอลติก เตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม